สวัสดีครับ ผมเด็กชายสอนสิริสมหมาย เรียนอยู่ชั้น อี พี หกทับห้า ครับ ผมเป็นตัวแทนในการที่มาหาเสียงเลือกตั้งประธานนักเรียนของโรงเรียนวัดสว่างอารมณ์ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ในนามของพรรคพลังประชานักเรียน ซึ่งเป็นพรรคของทีมพวกผมเองเนี่ยนะครับ ก็จะมากล่าวนโยบายด้วยกันดังนี้ครับ ข้อหนึ่ง ส่งเสริมให้นักเรียนสนใจในการรักการเรียน โดยการหากิจกรรมสนุกๆ มาให้นักเรียนทำหลังเลิกเรียนครับ นโยบายข้อที่สอง เราจะฝึกให้นักเรียนมีระเบียบวินัยในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าแถวเคารพธงชาติในตอนเช้า หรือว่าเดินเข้าแถวเพื่อที่เตรียมเข้าชั้นเรียนครับ ข้อสาม ฝึกให้นักเรียนรู้จักในการแยกประเภทขยะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นขยะรีไซเคิล ขยะทั่วไป ขยะอันตราย หรือว่าขยะเปียกนั่นเองครับ ต้องรู้จักแยกประเภทของขยะก่อนที่จะนำไปทิ้งในถังขยะครับ ข้อสี่ ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักรักษาสุขอนามัยของตนเอง เพื่อป้องกันการติดต่อของโรคโควิด สิบเก้า เช่น หมั่นล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์เป็นประจำครับ สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา เว้นระยะห่างทางสังคม และต้องรู้จักสังเกตอาการของตนเองเป็นประจำ หากมีอาการจมูกไม่ได้กลิ่น ลิ้นไม่รู้รส มีไข้ ไอ เจ็บคอ มีน้ำมูก ก็ไม่ควรมาโรงเรียน แต่ควรไปพบแพทย์ เพื่อให้แน่ใจว่าเราป่วยเป็นโรคอะไร แล้วก็ดูแลรักษาตนเองให้หายในเร็ววัน และข้อที่ห้า ส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง โดยจะมีการจัดกิจกรรมให้ออกกำลังกายหน้าเสาธงเป็นประจำ ผมหวังว่านโยบายดังกล่าวข้างต้นจะเป็นสิ่งที่สามารถจูงใจให้ทุกคนมีความเห็นพ้องต้องกันในการเลือกผมเป็นสภาประธานนักเรียน และผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งผมมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณอีกครั้งครับ